สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
พี่น้องมื้อ่นี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสาวลาวมอนกิ้วคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ไฟดับพี่น้องบ่มีหม่องอยู่ได้มาอยู่น้ำทงน้ำทาเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
พุ่นน่ะ
มา มาอยู่ก็บ่อยู่ซื่อซื่อเดะค่ะ
พี่น้องพุ่น <laughs> ได้งานใหม่มาอีกแล้ว
อีแม่บอกว่าห้ามอยู่ซื่อซื่อต้องเอางานมาเฮ็ดนำ แก้หมี่ค่ะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีพุ่นมันนั่งแก่มีมันนอนเฝ้านอนเว้น
อืม
นอนเว้นเฝ้ากันแก่มีได้พี่น้องพุ่นแล้วเบิ่งแน่พุ่น
บ่มีหม้องอยู่
ข้างคลองน้ำคลองเก่านี่ล่ะพี่น้องเบิ่งแน่ไหทงไหทงหน้าโอ้ยบรรยากาศดีพี่น้องมานอนฟังเพลงฟังหมอลำ
อืม ร้อนหลายแหมพี่น้องอยู่ในบ้าน มาอยู่ อั่น นี้ เทิงใกล้หนองน้ำ เทิงต้นไม้ เย็นดีเดะค่ะ
ฟังลำนำกันพี่น้องม่วนคัก
<laughs> มา มาเฝ้านกบ่ให้กิน บ่ให้กินข้าวพี่น้อง
เป็นจั่งใดพี่น้องฮ้อนบ่น้อทางนี้คือฮ้อนแท้จ้าฮ้อนไฟก็บ่มาเพิ่นซ่อมไฟแหมพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ว่าแม่นอั่นเงียบไปหมดแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย
มาค่ะมา <laughs> แม่นว่าย่างลุยกองไฟพี่น้องอยู่ในบ้านร้อนหลาย บ่มีฮอดลม มาอยู่ทุ่งนามีลมอยู่พี่น้อง พออยู่ได้
พอได้โยกใส่เพลงไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
<laughs>
บ่มีเวียก
มีไหมเด้อนี่พี่น้อง สนใจติดต่อได้เด้อค่ะนี่
ติดต่อได้เด้อจ้า อยู่หมู่บ้านนี่เพิ่นเฮ็ดอั่นศูนย์หม่อนไหมแม่พี่น้อง ผู้ใดสิสนใจมีผ้าไหมผ้าฝ้ายขายก็ขายได้คือกันล่ะค่ะก็ติดต่อได้คือกัน
อืม
จักหน่อยก็สิตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยขนมาหมดซุแนวเทิงครกเทิงสาก
<laughs>
ขนมาหมดซุแนวมื้อนี้จนว่าฮอดห้าโมงแลงพู้นล่ะพี่น้องค่อยสิได้เมียบ้านให้ว่าไฟดับยาวเลยมื้อนี้
อาทิตย์ว่างหั้นจนฮอดหกโมงครึ่ง
จ้า
ซี้แหล้วพี่น้อง อยู่บ้านนอกไฟดับดู๋เนาะ ได้อยู่นำจั่งซี้ล่ะค่ะ
ฟังหมอลำฟังเพลงไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม จักหน่อยหมู่ออกมาสมทบก็ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง
ป๊าดเสียงเพลงแหม
<laughs> เป็นตาโยกใส่ดี
แห่อ้อมบ้านเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะม่วนคักแท้เด้เออสายย้อน
สายย้อนเดะนี่พี่น้อง
โอ้ยมันแม่นค่าแตะโควิด
อืม ยากแต่นำโควิด ปีนี้บุญบั้งไฟก็บ่ได้เอาพี่น้อง คันแต่เก่านี่บุญบั้งไฟม่วนม่วน
ป๊าดเสียงเพลง โอ้ยร้อน
ผู้อยู่ อั่น ผู้ไฟบ่ดับเปิดพัดลมเปิดแอร์ก็สิพออยู่อยู่เนาะค่ะ
อืม
ซุมนี้ก็อยู่นำร่มไม้เอาค่ะ
อิจฉาผู้นอนห้องแอร์เด้เนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ร้อนแรงอยู่เนี่ย
ซุมนี้สะสมไขมันหลาย ร้อนมา แม่นว่าสิเปื่อยพี่น้อง <laughs>
อบอุ่นโพด จนเหี่ยแตกพี่น้องเอ้ย
สิยอมใส่เสียงเพลง
อืม นะ
มาเฮ็ดเวียกแหมพี่น้องเอาฮอดหมอนมานำจ้ะ เอามานอนเฝ้ากันตำบักหุ่งบักหอยไปมื้อนี้ว่าสิลงอั่นเอาปลาซิวแหมพี่น้องเดี๋ยวคันลงสิสิอั่นถ่ายคลิปให้
<laughs>
อืมก็ใส่ผ้าห่มตา
เบิ่ง ในห้องนี้ล่ะพี่น้องปลาซิวบ่อึด
เออ ลืมแหม ลืม
สะใส่กับตำบักหุ่งเนาะคือสิแซ่บเว้ามาแล้วน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งกับกุ้งเต้นบ่
อืม โอ้ยร้อนเหนียวไปหมดพี่น้องจักสิ
โควิดพี่น้องไปทางในก็บ่ได้ ก็เลยได้มาอยู่นำทุ่งนำท่าค่ะ คัน บ่โควิดก็พอได้ขี่รถไปหาอาศัยนำร้านนั้นร้านนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้โควิด save เจ้าของ
ลมเย็นส่วยๆเด้พี่น้องอยู่นี่โอ้ยมีแรง
ที่ทัดก็งามงาม
แม่น
อืม
ลมดีพี่น้องอั่น
เบิ่งแหน่พี่น้องงานนั่น
แม่ว่าคัน คันอั่นกูเห็นมึงถือหมอนแล้วนี่ ย้านมึงนอนซื่อซื่อว่าซั้น แม่ก็เลยแต่งแนวให้เฮ็ดนำ เราได้เอาบักต้องออกมานำบ่
บ่ต้องบ่ได้ออกมา
ลืมบักต้อง
เรื่องม่วงมันไม่เดี๋ยวโอ้โห
เออแต่ว่าแม่ แม่ว่าสิ อั่น
ว่าสิขี่รถไปบักม่วง
แม่ว่าอั่นกินบักม่วงว่าซั้น
ม่วงสิกินทานไป
ตำบักม่วงเนาะ สิแซ่บ
เลาเอาหมี่ไปเพิ่นแล้วเลาสิออกมาว่าซั้น
แต่มันยังไม่ใช่กัน มันแซ่บเด้แต่มันม่วง
อยากตำบักม่วงเนาะพี่น้อง
ตอนนี้บักม่วงก้นซอนกำลังหลาย จักหน่อยสิข้ามฝั่งไปเอาบักม่วงเทิงไร่แม่ป้าลงมาพี่น้อง เบิ่งแหน่ลมแหม เย็นเย็นพี่น้อง เย็นดีอยู่ค่ะ
ไปหนาเด้อ
แม่ป้าก็ไปเสียฮอดหญ้าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ดอก
ซุมนี้ก็สิมานอนเฝ้าแม่ป้าเสียหญ้าพี่น้อง พู้นน่ะ ความดู
เอากวาดแล้วเป็นพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย
เลาย้านมดมา อั่น มาไต่หลานเลาคือใด โอ้ย มีแรง
โอ้ยพี่น้องลมเย็นสวยสวยอยู่
ส่วงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยนี่ก็อยู่ในบ้าน นั่งนั่ง
ผู้ใดอยู่ในบ้านที่เสียใจเด้อบ่ออกมาน่ะ เย็นคักเย็นแน่
ออกมาเด้ อ
เพราะว่าเด็กมัน
บรรยากาศนี่ได้เลยล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะพี่น้องชีวิต slow life บ้านนอก เป็นไสบ่ได้
เอาเพลงหยังน้อง
อืม เพลง เพลงหยังก็ได้ เพลงลูกทุ่งม่วนม่วน แล้วพี่น้องซิ้นไหมสั่วสิได้ใส่ จักมัดจักย้อม
นี่ล่ะจ้า
จักแก้ อัน อันนี้เขาเพิ่นเอิ้นว่าแก้
ละหลายวิธีขนาดพี่น้องหลายขั้นตอน
อืม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแก้หมี่ แก้หมี่แล้วสั่วสิไปปั่นเป็นหลอด ปั่นเป็นหลอดแล้วก็ค่อยสิได้ไปให้ช่างเพิ่นตำค่ะ
อืม
สั่วสิได้ใส่พี่น้อง
อืม วันนี้บ่รู้ว่าสินำเสนอหยังพี่น้อง ก็เลยเราเฮ็ดหยังก็ถ่ายอันนั้นล่ะเอา
นี่ล่ะให้เบิ่งบ้านบ้านเรานี่ล่ะเนาะ
จักหน่อยก็สิได้ไลฟ์สดนอนวันเนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> วิถีคนอ้วนพี่น้อง
<laughs>
<laughs> สมชื่อว่าอีหล่าหมอนคิ้วอีหลี ลูกสาวหล้ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ คือใดบุ ผู้อื่นเป็นคือซุมนี้บ่
ร้อนเมี่ยงหมดพี่น้อง
อืม
อยู่ในบ้านนี่โอ้ยว่ามันเตาอบ
อยู่ก็บ่ได้
เอาอุปกรณ์มาเพียบเลยพี่น้องเอ้ย
ถ่ายพี่น้องเราเบิ่งแหน่แนวกินเราหลาย
เฮีย
<laughs>
<laughs>
พร้อมคัก
พร้อมครับพ่อพี่น้อง แนวตำบักหุ่งบักหอย
ต้องอยู่ให้ฮอดห้าโมงแลงพี่น้อง
เป็น อืม ขี่รถเบนซ์มาได้พี่น้องพุ่น พุ่นน่ะ ขี่มาเป็นแถวมามาเลย ที่ทางพุ่นเป็นอัน วัดเขาสองศาสตร์เด้อพี่น้อง งามหลาย
นี่ฝนตกแล้วใหม่เนาะ
อืม
จักหน่อยก็สิแม่นหน้าเก็บเห็ดพี่น้องเบิ่งเทิงเทิงโลด
เบิ่งแหน่
สมาชิกออกมาทันได้ครบซื่อซื่อเดะพี่น้อง คันออกมาครบจักหน่อยก็รวยตำบักหุ่ง
เหงื่อจะมาหุ้งเผ็ดๆเนาะพี่น้อง
<laughs>
ย่างปลาไปจั่งซั้นเนาะ
กินกับหยังก็แซ่บคันมีหมู่เนาะ อยู่บ้าน
เราอั่นเอาปลามาย่างบ่
จั่งว่าเอาปลานำน้ายนบ่
อยู่ในสานี่ อยู่ในสานี่ล่ะนี่
ไผล่ะสิลงเอาเรา
เอาบ่ เราก็ลงเองเราก็หาเก่งคือกัน
ป๊าดสิโธ่ ผู้สาวหากินหมาน
<laughs> แซ่บเลยเนาะพี่น้อง เผาปลาอยู่ข้างสาตำบักหุ่งนี่โอ๊ย
แต่ว่าเผาสดสดมันสิหวานเดะ
หวานเลยพี่น้องแซ่บ
อืม
อันหน้าคือใหญ่เต็มมือลืออยู่แท้ พู้นน่ะ
บ่แม่นเราอ้วนเดะ เราบวมแดด
บ่
เราผ่าแดดมาว่าหั้น
มันบวมซื่อซื่อดอก
ร้อนหลาย อั่น ต่างคนต่างแตกหนีไปอยู่นาไผนามันพี่น้อง เทิงช่วงนี้ก็ช่วงลงนาแหน่
ได้ยินเสียงเพลงอดบ่ได้พี่น้องอยากฟ้อนแรง
อืม มีดนตรีในหัวใจ
อืม มีดนตรีในหัวใจ
<chuckles>
อยู่ผู้เดียวก็ฟ้อนได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เสียงผู้ใดน้อตัดหญ้า คือบ่ร้อนน้อ
สิแม่นเสียง อั่น พวกเอื้อยอิ๋วบ่
แต่นาพี่นาน้องล่ะพี่น้องเลาะนี่ อันนี้ก็ทางขึ้นเขาสองสาดไปได้เลยพี่น้องสำบาย สบายขนาด
ลัดขึ้นเขาสองชั้นนี่ก็ลัดไปหนองบัวขอนแก่นเดะพี่น้อง
อยู่บ้านเราดีที่สุดพี่น้องเอ้ย
บ้าน ฝนตกเร่งจักหน่อยก็เก็บเห็ดค่ะ เห็ดระโงก
พี่น้องเขากำลังเกิด โอ้ยงามหลาย
อืม
เดี๋ยวเบิ่งแหน่
พอดี เกิดงามพอดี
เออเกิดงามพอดีพอดี นั่นล่ะพี่น้อง บ้านเราเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
ผู้อยู่ไกลบ้านก็สิคิดฮอดบ้านแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
พูด มีงานเฮ็ดก็สู้ต่อไปเด้อพี่น้อง
อืม
บ้านเราก็จั่งซี้ล่ะค่ะ
ได้บรรยากาศขนาด
อืม
ก็อยากนอนวันแล้วเดะพี่น้อง นั่งไปนั่งมานั่งโดนบ่ได้
มันลมดี <chuckles> ลมส่วยดีพี่น้อง
<laughs> ทรงสิมึนตาบ่ขึ้นแหมพี่น้องเอ้ย
อืม ลมพัดตา ตาทรงอยากหลับ
อืม
บ่แม่นตาหน่วยน้อยเดะ ลมพัดตาซื่อซื่อ
<laughs>
<chuckles>
อย่าตัดเส้นไหมเด้อ
<chuckles>
แม่บ่ให้เข้าเรือนเด้อพี่น้อง <laughs>
เออ <chuckles> พี่น้องนี่กดยากเดะนี่ สีนี้งามไปตำสีดำ
อืม มันสิเป็นสีใดบัดนี้
อันนี้มันเป็นเม็ดบักขาม ไปตำสีดำมันสิเป็นมนมนแหม
อา
ดำมนมน
นั่งไปนั่งมาก็ทรงสิหิวข้าวพี่น้อง คิดว่าสิไปช้อนปลาซิวบ่ สิได้บ่น้อน้อ
เอาไปเอาด่างอยู่เรือน แต่ว่าน้ำเลิกเดะ เรา เราบ่ถึงน้ำ
เราบ่ถึงน้ำ เราบ่ได้ขาสั้นเลยแม่นบ่
<chuckles> ค่ะ <chuckles> บ่ได้ขาสั้นเดะพี่น้องแต่ว่า
<laughs> น้ำเลิกเองเดะพี่น้อง บ่ได้ขาสั้น
เออ <chuckles>
<laughs>
<chuckles> แต่ว่าห่วงยางอยู่ในขี้โพหลายมันก็เลยลอย <chuckles>
เออ
โอ๊ย ออนซอนชาติ
ออนซอนเสียงเพลงแล้วพอพอกันพี่น้อง
<chuckles>
<laughs>
<laughs> ร้อนหลาย มาพี่น้องเอ้ย บ้านเรา
หมอลำก็หุ่นดีนะพี่น้อง อยากหุ่นดีคือเพิ่นเนาะ แต่เซากินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
<chuckles> ลงทุนมาหลายแล้ว
เผาปลาตำบักหุ่งแซ่บแซ่บจักหน่อยเนาะ อีกจักหน่อยเราค่อยตำเนาะ ซั้นเดะพี่น้อง บ่ได้คิดพ้อหยังดอก <laughs>
คันเห็นหน้ากัน
ตำบักหุ่งอย่างเดียว
พี่น้องกินหยังก็บ่แล้วคือกินตำบักหุ่งเนาะ นี่ล่ะ คันตำบักหุ่งก็ทรงเป็นแบบโลลีเป็นซานซานแหมค่ะ เป็น พู้นน่ะ
เอ้า แม่นหยังคือว่าจั่งซี้น้อบัดนี้
ลองจักบาทกันน่ะ
<chuckles>
<chuckles>
จื้อจื้อความลับผิวสวย แค่หอมไม่พอต้องเนียนด้วยนีเวดิวอี้ซากุระไวท์โลชั่น หอมกลิ่นซากุระ
เบิ่งรถพ่อค่ะ
พู้นน่ะ บู๊ย ออนซอนเดะเนาะ <chuckles>
แก้ แก้หมี่ให้แม่พี่น้อง คันบ่แก้แม่สิบ่ให้ ทางบ้าน ทางบ้านทางพี่นี่ คันไปวัด
ลายหยังนี่ ลายหยังนี่
เพิ่นบอกว่าเป็นหมี่หยังบุ ลายน้อย ทาง อั่น ทางบ้านทางพี่คันไปวัดไปวานี่เพิ่นอยากให้ใส่ซิ่นแหมค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นมองว่ามันเรียบร้อย บัดนี้ก็นิยมใส่กัน
ตัวแทนอีแพกบ่เนี่ย
อยากใส่ก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าซื้อมันก็แพง แต่เฮ็ดก็เบิดหลายแล้วค่ะ
สิให้กำลังใจ
อืม เบิ่งแหน่เปยัง ผู้หนึ่งก็ฟ้อน ฟ้อนเชียร์อยู่เนาะพี่น้อง ห่าตัดหมี่มานี่รับผิดชอบเทิงสองค่ะ
<chuckles> ม่วนเนาะพี่น้อง มักบ่คือกัน
<chuckles>
<laughs>
คนมักบ่คือกัน
มักหลายพี่น้องหมอลำซิ่ง จักเป็นทรงใด
<chuckles> สมัยเป็นเด็กน้อยหอบสาดแล่นว่าซั้น
อืม หลอยไปเบิ่งหมอลำซิ่งก็ดีเดะพี่น้อง
เออ
ตั้งแต่เป็นสาวแวง เดี๋ยวนี้ก็เป็นสาวคือเก่าล่ะจ้ะ
บ่หลอยไปปิกนิกจอกหลอกดอกค่ะ
<laughs>
หลอย หลอยไปเบิ่งแล้วก็พอได้กินปลาหมึกกับต้มเส้น
เออ
อั่น นำหมอลำแหม ปรากฏว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่ อั่น สตาร์ตรถออกจากบ้านเด้อพี่น้อง
อือ
ยู้เอา
ยู้ว่าซั้น สั่วสิได้ไป
ยู้แล่นไปสตาร์ตอยู่หนทางใหญ่พู้นล่ะพี่น้อง
ห่าลางเที่ยจนว่าเกิบขาด
<laughs>
ยู้ช่วยกันบ่เห็นหุ่งพี่น้อง คันสิเปิดไฟก็ย้านเพิ่นรู้
จั่งซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนจ้า
อืม
สิ อั่นช่วย
เออ
อั่น เป็นกำลังใจให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ ให้เพิ่นตัดหมี่ให้มันแล้ว
จักหน่อยก็สิได้หาแนวกินค่ะ
จักหน่อยจ้าจักหน่อยหาแนวกินจั่งค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
<chuckles> จ้า
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>